สนับสนุนโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม เบลล่าร็อกคาสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจชั้น เก้า โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย ความปลอดภัยเริ่มได้ที่ตัวเราลดเสี่ยงเพิ่มสุขเพื่อทุกชีวิตปลอดภัย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ป้องกันภัยเชิงรุก บรรเทาทุกข์เมื่อเกิดภัย
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะครับคุณผู้ชม ผมเชื่อว่าหลายคนในที่นี้นะครับ คงจะคุ้นตากับภาพการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงพระราชดำเนินไปอย่างทุกหนทุกแห่งบนผืนแผ่นดินไทย เพื่อช่วยเหลือชาวไทยให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยบางภาพนะครับ หลายคนคงจะเห็นกันจนชินตา แต่ก็มีบางภาพฮะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยได้เห็นกัน วันนี้ครับ ช่วงเรื่องเล่าจากพ่อ ผมจะพาคุณผู้ชมไปยังสถานที่ที่รวบรวมพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และภาพการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันครับ เราจะไปกันที่พิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรา จะเป็นยังไงนั้น เชิญไปชมพร้อมกันครับ
พิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดปทุมธานีครับ ซึ่งได้รวบรวมพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ ผลงานอันเนื่องมาจากพระอัจฉริยภาพ รวมทั้งวิวัฒนาการ ภูมิปัญญา นวัตกรรม และพัฒนาการของเกษตรกรไทย ไว้สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ท่องเที่ยวของประชาชนผู้สนใจครับ
ค่ะก็ในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในการจัดแสดงนิทรรศการหรือถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ แล้วก็จะเผยแพร่บอกเล่าเรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณ และก็พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ผ่านนิทรรศการในรูปแบบที่ทันสมัยต่างๆนะคะแล้วก็ให้ประชาชนได้เรียนรู้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราจะสื่อให้ประชาชนได้รู้ว่าในหลวงรักเราอย่างไรบ้างผ่านนิทรรศการต่างๆ เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เข้าใจ แล้วก็ได้รู้ว่าในหลวงทรงรักประชาชนชาวไทยอย่างไรค่ะ แล้วตัวที่นำเสนอที่เป็นไฮไลท์ในอาคารนี้ก็จะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันสามมิตินะคะแล้วก็มีเป็นโฮโลแกรม เป็นทัชสกรีน เป็นเกม ซึ่งคนรุ่นใหม่มาก็จะได้เรียนรู้ แล้วก็เข้าถึงเข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นค่ะ
ห้องนี้คือห้องปณิธานของพ่อครับ ถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับ ภายในห้องนี้จะรวบรวมภาพความประทับใจต่างๆ ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และคุณผู้ชมจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ที่พระองค์ท่านทรงสอนพวกเราไว้ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับประชาชนนะคะที่ รักในหลวงของเรานะคะในหลวงรัชกาลที่เก้า พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เราได้นำเสนอในเรื่องราว ตั้งแต่พระราชประวัติพระราชกรณียกิจแล้วก็เรื่องราวของพระองค์ท่าน ทรงงานมาเจ็ดสิบปีจนถึง เสด็จสวรรคตแล้วก็ได้จัดพื้นที่ให้ประชาชนได้ร่วมลงนามถวายอาลัยแล้วก็ได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณด้วยนะแล้วก็เรียกว่ามาเรียนรู้ก็มาแลกเปลี่ยน ความรู้ประสบการณ์ทั้งในระดับครอบครัวแล้วก็ของพี่น้องประชาชนด้วยกันนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
เมื่อได้เดินชมทั่วทั้งพิพิธภัณฑ์แล้ว คุณผู้ชมก็จะได้ประจักษ์ถึงน้ำพระทัยที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงดูแลใส่ใจทุกสุขของประชาชนทั้งชาติมาอย่างยาวนาน ตลอดทั้งรัชสมัยของพระองค์ ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้จริงๆครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวในพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราเนี่ยนะฮะทำให้ชาวไทยได้ประจักษ์ถึงน้ำพระทัยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ทรงดูแลเรามาอย่างยาวนานครับสมกับชื่อของพิพิธภัณฑ์เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอประจำสัปดาห์นี้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับมาดูซิว่าผมจะมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะครับอ้อก่อนลาจากไปครับขอย้ำกับคุณผู้ชมเลยนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมไปเจอเรื่องราวอะไรดีๆแปลกๆเก๋ๆอยากจะแชร์กับเราแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยทางแฟนเพจของเรานะฮะผมจะรอดูอยู่นะจ๊ะจะพิมพ์ด้วยเองกับมือเลยนะครับลาไปก่อนแล้วฮะเจอกันใหม่วันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ ผมจะพาไปพบกับก๋วยเตี๋ยวซุป น้ำส้ม น้ำส้มคือส้มนี่แหละผลไม้เนี่ยฮะเขานำเอาผลไม้ส้มเนี่ยนะครับไปทำเป็นน้ำซุปโอ้
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ ขอขอบคุณ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา อิ่มสะดวกที่ เซเว่น อีเลฟเว่น King Power เข้าใจนักเดินทาง ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ธนาคารออมสินมากกว่าการธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม The Shop ความอร่อยสไตล์อเมริกันในบรรยากาศร่วมสมัยอีกหนึ่งความประทับใจที่คุณไม่ควรพลาดชั้น เก้า โซน Helix เอ็มควอเทียร์